กว่าจะได้ใบขับขี่ เป็นบทความที่ทำให้ข้าพเจ้าได้เป็นคอลัมนิสต์ประจำนิตยสารยานยนต์ ในช่วงเวลาที่นิตยสารฉบับนี้ยังมีคอลัมน์ประจำชื่อ Living Room ซึ่งข้าพเจ้าได้เขียนบทความสลับกับ นักเขียนท่านอื่นๆ เช่น คุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ คุณกะละแมพัชรศรีเบญจมาศ เป็นต้น เหตุผลหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าตัดสินใจทำคลิปเรื่องนี้ ก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ซึ่งยังต้องจองคิวสอบใบขับขี่ออนไลน์ ถ้าหาคิวไม่ได้ในกรุงเทพ ก็ต้องไปหาคิวสอบใบขับขี่ตามสำนักงานขนส่งต่างจังหวัด สาขาที่อยู่ห่างไกลออกไปไม่ใช่อำเภอเมือง ท่านก็จะได้ใบขับขี่ที่มีภาพสถานที่สำคัญของจังหวัดนั้นๆ ถ้าใครมาทำใบขับขี่ที่กาญจนบุรี ท่านก็จะได้ภาพด่านพระเจดีย์สามองค์ กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว ขาดก็แต่ปราสาทเมืองสิงห์ ซึ่งถ้าขืนใส่ลงไปก็คงจะไม่เหลือที่ว่างให้กรอกชื่อผู้ถือใบขับขี่ ใครที่กำลังท้อใจเรื่องเทคโนโลยีการสอบใบขับขี่ คิดว่าจองคิววันนี้ได้แต่ไม่ทันแคปหน้าจอเอาไว้ พอไปถึงสำนักงานขนส่ง ถึงเพิ่งรู้ว่าตนเองจองคิวไม่สำเร็จ ต้องระเห็จกลับบ้านทั้งที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไป ไม่ต้องคิดมาก ข้าพเจ้าอยากจะเล่าเรื่องของ คุณยายซา ซูนชาให้ท่านฟัง เพื่อเป็นกำลังใจ คุณยายชาวัย หกสิบแปด ปีเป็นชาวเกาหลีใต้ สอบใบขับขี่ภาคทฤษฎีผ่านในครั้งที่ เก้าร้อยห้าสิบ ถูกแล้วค่ะ ท่านฟังไม่ผิด สอบมา เก้าร้อยห้าสิบ ครั้ง ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ สี่ ปี เท่ากับเวลาที่ใช้เรียนปริญญาตรีในมหาวิทยาลัย คุณยายต้องเสียค่าธรรมเนียมสอบใบขับขี่ไปกว่า ห้า ล้านวอน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่วันพระไม่ได้มีหนเดียว ในที่สุด ยายชาก็สามารถถอนทุนคืนได้ จากการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณารถยนต์ฮุนได เพราะบอสของบริษัทประทับใจในความไม่ยอมพ่ายแพ้ให้แก่โชคชะตาของยายชา แม้แต่บรรดาครูสอนขับรถ ก็พากันนำช่อดอกไม้มามอบให้ หลังได้ส่งแรงใจเชียร์ให้ป้าชาสอบใบขับขี่มานานหลายปี ป้าเขามีอาชีพค้าขายจึงต้องใช้รถขนของ ส่วนข้าพเจ้าทำป้ายโฆษณาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำเป็นต้องไปถอยรถกระบะออกมา สุภาพบุรุษท่านหนึ่งจึงขันอาสาว่าจะสอนข้าพเจ้าขับรถ ด้วยความที่สุภาพบุรุษท่านนี้มีสำนวนการด่าแบบไม่ธรรมดา ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจไปเรียนขับรถ กับครูสอนขับรถแถวบ้าน เพื่อจะได้ถูกสุภาพบุรุษด่าระหว่างสอนขับรถให้น้อยลง ยอมเสียเงินให้โรงเรียนสอนขับรถไป สองพันห้าร้อย ได้เรียนแค่ห้าครั้ง สิบ ชั่วโมง ถ้าจะนับเวลากันจริงๆไม่ถึง สิบ ชั่วโมง เพราะครูสอนขับรถ มักจะมาสายและไล่นักเรียนลงจากรถก่อนหมดเวลา โดยอ้างว่านักเรียนคนต่อไปกำลังคอยอยู่ สิ่งเดียวที่ได้จากครู คือคำสอนว่า เวลาพักเท้าให้เหยียบเอาไว้บนแป้นคลัตช์ ผลก็คือในเวลาต่อมารถของข้าพเจ้ามีอันต้องเปลี่ยนคลัตช์หลังจากโรงเรียนนี้ปิดตัวไปปล่อยให้ข้าพเจ้าเผชิญชะตากรรมต่อไป คราวนี้เอาใหม่ เอารถกระบะไปหัดขับในที่รกร้างหลังบ้าน หลังซ้อมจนมั่นใจว่าสามารถสอบผ่านท่าต่างๆที่สำนักทดสอบขับรถขนส่งหมอชิตใช้สอบ ข้าพเจ้าจึงไปสมัครสอบใบขับขี่ โดยไปเช่ารถเก๋งที่สนามสอบ จ่ายไปร้อยบาท ระหว่างนั่งรอสอบก็ฟังชายหนุ่มสองคนปรึกษากันว่า ทำยังไงการสอบแก้ตัวครั้งนี้ จึงจะผ่านไปได้ หนึ่งในสองคนนั้นใส่ขาปลอม และมีอาชีพขับรถส่งของ เขาโดนเถ้าแก่ไล่ให้มาสอบใบขับขี่ เพราะถูกจราจรปรับเสียเงินไปนับพันแล้ว ข้าพเจ้าเป็นโรคกลัวฝูงชน แบบที่ฝรั่งเขาเรียกว่า cloud phobia เวลาอยู่ท่ามกลางคนมากๆ จะทำอะไรไม่ถูก เมื่อถึงคิวสอบจึงไม่สามารถสตาร์ทรถได้ ถูกเจ้าหน้าที่ประจำสนามไล่ลงจากรถ แต่ไม่คืนเงินให้เพราะออกใบเสร็จแล้ว ความรู้สึกตอนนั้นทั้งงงทั้งตกใจ ก็เมื่อวานเราหัดขับรถของตัวเองยังขับได้คล่อง ทำไมวันนี้พอขับรถคันอื่นจึงสอบไม่ได้ จะเอารถตัวเองมาสอบก็ยังขับไม่แข็ง ไม่สามารถขับรถเข้ากรุงเทพชั้นในได้ อาทิตย์ถัดมาข้าพเจ้ากลับไปสนามสอบขับรถหมอชิต เพราะมีคนขอร้องให้ไปเป็นเพื่อน ได้เจอพนักงานขับรถส่งของขาพิการกลับมาสอบใบขับขี่ตกเป็นรอบที่สี่ ส่วนวิบากกรรมของข้าพเจ้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ ไม่กี่วันก็มีทหารขี้เมาขับรถจากผับท้ายซอยเข้ามาชนท้ายรถกระบะ ซึ่งข้าพเจ้าจอดเอาไว้หน้าบ้าน ด้วยความเมาเขาจึงเปิดโอกาสให้จดเลขทะเบียนรถ แล้วโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจท้องที่ ในขณะที่เขาขับหนีไปอย่างโซซัสโซเซ หลังแจ้งสายตรวจไปไม่เกิน สิบห้า นาที ก็มีตำรวจโทรมาบอกว่า จับคู่กรณีได้แล้ว เพราะพี่แกขับไปชนรถคันอื่น ในซอยถัดไปอีกสามคันซ้อน เจ้าของรถทั้งหมดพากันยกโขยงไปโรงพัก ญาติของทหารขี้เมาเข้ามาขอร้องแกมบังคับ ข้าพเจ้าต้องให้ปากคำว่า คนอื่นที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์เป็นคนขับรถชน เพื่อจะเคลมประกันได้ เพราะบริษัทประกันจะไม่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้เจ้าของรถที่เมาและขับ ข้าพเจ้าจึงตอบญาติทหารกลับไปว่า ตำรวจก็เห็นอยู่แล้วว่าใครเป็นคนขับ รุ่งขึ้น ทหารคู่กรณีซึ่งบัดนี้ส่างเมา ดูดีมีสง่าราศี ขับรถมาหาข้าพเจ้าที่บ้าน อาสาว่าจะพารถข้าพเจ้าไปเข้าอู่บริษัทในเครือประกัน ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนั้น สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้ข้าพเจ้า ผู้ยังสอบใบขับขี่ไม่ได้เสียที พอซ่อมรถเสร็จก็กลับไปปวดหัวเรื่องการสอบใบขับขี่กันต่อไป สุภาพบุรุษผู้มีน้ำใจ ได้ละทิ้งการงานมาสอนผู้หญิงหัวทึบอย่างข้าพเจ้าขับรถ เขาจึงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถ้อยคำว่าโง่ออกมาหลายหน เพราะคุณพี่เขาขับรถยนต์เป็นตั้งแต่เรียนอยู่ป สี่ โดยผู้ที่สอนให้เขาขับรถก็คือคุณพ่อของเขานั่นเอง ส่วนสนามฝึกหัดขับรถก็คือหน้าโรงนา เขาหัดแค่วันเดียวก็ขับได้แล้ว หลังจากนั้นอีกสิบปีต่อมา อายุของเขาจึงถึงเกณฑ์ทำใบขับขี่ได้ สุภาพบุรุษผู้แสนดี สอนให้ข้าพเจ้าถอดรองเท้าก่อนขับรถทุกครั้ง ตั้งแต่นั้นมาถ้าสวมรองเท้า ข้าพเจ้าจะไม่สามารถขับรถได้เลย กว่าจะรู้ว่านิสัยนี้มันเป็นอันตรายก็สายไป ไม่สามารถเลิกได้ สำหรับการสอบใบขับขี่ สุดท้ายข้าพเจ้าตัดสินใจไปหัดขับรถ ที่สนามสอนขับรถบรรทุกอำเภอลำลูกกาปทุมธานี เพื่อที่จะได้สอบขับรถในสนามอันกว้างขวางและไม่แออัด ด้วยผู้คนเหมือนสนามในกรุงเทพ ส่วนปัญหาเรื่องการขับรถของตัวเองไปยังสนามลำลูกกาก็ไม่น่าห่วง เพราะมีทางลัดทะลุจากบ้านไป ไม่ต้องกลัวว่าจะเผชิญหน้ากับจราจร แต่ต้องผจญภัยไปบนท้องถนน อันเต็มไปด้วยสิบล้อตีนผีที่เลี่ยงทางหลวง วันที่สอบใบขับขี่ได้ในสนามลำลูกกา จำได้ว่าเป็นวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตวันหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้ายังจดจำความรู้สึกนั้นได้จนกระทั่งทุกวันนี้โปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ